หากใครที่อยากจะมาเที่ยวประเทศจีนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนกันเนี่ย วันนี้เนี่ยแต้มเองมาแนะนำกันครับ ประเทศจีนนะครับเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน และมีพื้นที่ที่ใหญ่มากๆ และแบบนี้เนี่ยจะเลือกไปเที่ยวไหนกันดีล่ะ เฉิงตูดีกว่าครับ เฉิงตูนะครับเป็นเมืองหลวงของมณฑลเสฉวน ตั้งอยู่ภาคตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนครับ เมืองนี้เนี่ยมีชื่อเสียงทั้งด้านเรื่องของอาหาร วัฒนธรรมและวิวทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามครับ หนึ่งในไฮไลท์ของการมาเยือนเฉิงตูเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของอาหารเสฉวน หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือฮอตพอตเสฉวนหรือว่าซื่อชวนหัวกัวนั่นเองครับ ฮอตพอตที่นี่นะครับเรียกได้ว่าเผ็ดร้อนและอร่อยมากครับ ถ้าคุณเนี่ยชื่นชอบในเรื่องของรสชาติที่เผ็ดๆเนี่ยรับรองได้ว่าต้องถูกใจอย่างแน่นอน อีกหนึ่งเมนูที่มีชื่อเสียงและต้องลองนั่นก็คือหัวกระต่ายครับหรือว่าชู่จือโถฮะแม้ว่าจะดูฟังแปลกๆเนี่ยแต่มันเป็นอาหารท้องถิ่นที่มีรสชาติอร่อย และเป็นที่นิยมอย่างมาก ใครที่มาเฉิงตูเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเมนูของอาหารเสฉวนเนี่ยยังมีอีกมากมายนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาลิ้มลองกันเฉิงตูเป็นเมืองที่มีทั้งวัฒนธรรมธรรมชาติอาหารที่น่าสนใจ รอคอยให้คุณมาสำรวจและสัมผัสด้วยกันครับถ้าเพื่อนๆมีโอกาสเนี่ยก็อย่าลืมมาเที่ยวเฉิงตูกันนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ